สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องม่อนซัง ชาแนล นะครับผมกับการใช้ชีวิตในต่างแดนนะครับก็สำหรับวันนี้ก็เลิกงานห้าโมงพี่น้องแต่ว่าผมก็ไปซื้อของของก็มาผมพี่น้องเลิกงานแล้วก็เลยไปซื้อของมาพร้อมเลยนะครับผม ก็ไปซื้อผักพี่น้องซื้อผักซื้อไข่ไว้ให้กินนะครับผมพี่น้อง นี่ครับผม วันนี้กลับมาแล้วล่ะพี่น้องก็เลยฟ้าวไปเลยบริทายให้เบิ่งนะครับผมย่านมันค่ำว่าแม่งดอกย่านมันหนาวครับผมพี่น้อง นี่ครับผมบรรยากาศครับผมพี่น้องเออบรรยากาศดีครับครับผมนี่ ตอนนี้ก็อุณหภูมิกำลังพอดีพี่น้องบ่ฮ้อนบ่หนาวครับประมาณ แปดองศาเก้าองศาแหละครับผมนี่อากาศพอดีเลยพี่น้องช่วงนี้ครับ อยู่ญี่ปุ่นอากาศพอดีครับแต่ว่าทางอื่นก็สิหนาวแน่นะครับผมผู้ใดใกล้เขาใกล้ภูใกล้ผาแน่ก็สิหนาวอยู่ สำหรับโซนของผมนี่กำลังพอดีพี่น้องแต่ว่ายังมื้อเช้าก็สิเย็นๆแน่อยู่นะครับผมนี่ เฮ้ยพี่น้องมันบรรยากาศครับผม หมดแล้วครับผมพี่น้องรถลื่นลั่นลื่นลั่นลื่นลั่นอยู่มีแต่รถขนของข้างนั้นนี่นะพี่น้อง นี่ครับผม บรรยากาศอยู่แถวบ้านนี่แหละครับผมนี่ อันนี้เขาเฮ็ดนาเขาเฮ็ดนาไหมแล้วเนี่ยพี่น้องเขาปรับดินย่างดีเลยครับผมคุณ โอ้แปลนเออเติร์ดครับผมพี่น้อง เกี่ยงกันดีขนาด เลิกงานห้าโมงครับผมนี่ก็เลยคิดอยากกินตำมาม่าดอกครับก็เลยไปซื้อ ไปซื้อเครื่องมาใส่นะพี่น้องซื้อทองงงทองงอกซื้อข้าวซื้อไข่ซื้อลูกชิ้นมาใส่ครับผม คือที่เสียบพะนะครับผมพี่น้องคิดยากไหม คิดยากกินตำมาม่าดอกครับผมนี่ โอ้บรรยากาศดีครับผมพี่น้อง แก่เบียร์เย็นกูจะคักเนาะครับผม <laughs> พักก่อนพี่น้องพักก่อนช่วงนี้ครับผม โอ้ครับผมบรรยากาศ พระอาทิตย์กำลังที่ตกดินครับผมคุณพี่น้องแดงยี่คืนอยู่นะ ไอ้ ผมพี่น้องจักรยานคู่ใจครับ <laughs> กระต้ากระห้างไปแล้วครับผมพี่น้องเบิ้งคุณนะกระต้าขาดเบิดแล้วครับผม ลูกพี่ยังไปซื้อให้แม่อยู่พี่น้องห้างมาได้ก็เลยไงขี้คือเก่าอยู่ โอ้แย่อีหลีวะ นี่ครับผมพี่น้อง เฮ้ย เรียบร้อยครับผมพี่น้องซื้อฮอดบ้านเราได้นะครับ นี่ครับผม อันนี้ก็เป็นข้าวข้าวบาเล่นะพี่น้องเนี่ยข้าวบาเล่ครับประมาณนี้ แต่เอางัวมาปล่อยใส่ดีวะย่อวะ คนครับผมนั่นก็เป็นโรงงานนะพี่น้องนี่ฮอดบ้านแล้วครับ นี่ครับผมฮอดละ ข้าวเดียวพี่น้องอยากกินอย่างกับปั้นขึ้นไปซื้อข้าวเดียวนะครับผมมัน มันบ่ไกลปานใดครับผมพี่น้องปั้นไปประมาณห้านาทีนี่ก็ฮอดละ นะครับผมฮะ เดี๋ยวรอไปเบิ้งในกินน้ำกันครับผมพี่น้องไม่ใช่เป็นตาเสียบว่านะครับผมปะ <sighs> ห่อนเลยพี่น้อง เมื่อยครับผมนี่ครับผักเขา ของเขานะครับผม เฮ้ย ปั่นจักรยานสักนิดนึงกับเมื่อยพี่น้อง เศร้าห้าภาพครับผม ถึงบ้านแล้ว เอามาเบิ่งว่าได้อีหยังเนี่ยเบิดไปเท่าใดนะครับผม เออ นี่ครับผมพี่น้องซื้อบ่กี่อย่างเนี่ยนะครับผม มีไข่ผักกะหล่ำแล้วก็มีต้นหอมมีต้นงอกแล้วก็มีลูกชิ้น ซื้อสี่ห้าอย่างนะพี่น้องเบิดไป คุณนะครับผมหกร้อยห้าสิบเยนคุณแล้วครับผมพี่น้อง ซ้ำเนี่ยครับผมหกร้อยห้าสิบเยนนะครับผมคิดเป็นเงินบ้านเราก็สิประมาณ หกร้อย ห้าสิบเยนนะครับผม คูณศูนย์จุด สองห้า ประมาณร้อยหกสิบสองบาทนะครับผมพี่น้องได้คิดเป็นเงินบ้านเรานะครับผม <laughs> นี่ครับของซ้ำนี่ครับเอ้ยเงี้ยเดียวนะพี่น้อง จังอยู่นะครับผมโอ้ มาครับผมมาที่พี่น้องเรียบร้อยครับผมตำมาม่าครับผมพี่น้องว่าเอิดว่า เป็นแต่แซ่บขนาดครับผมพี่น้องหอมอุ้ยอุ้ย มาป่ะ มาเด้อพี่น้องมาเด้อ หลังเลิกงานครับผม อืม อือหือ อืมพี่น้อง อืม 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 ว้า แซ่บครับผม เอา ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ หลังจากเมื่อนี้ไปฮอดวันศุกร์วันเสาร์อาทิตย์ผมก็สิถ่ายลงซุมื้อซุมื้อครับผมพี่น้องเพราะว่าผมมีสิทธิ์ได้เลิกงานห้าโมงแทบซุมื้อเลยครับผมเพราะว่าเดือนนี้ผมได้โอน้อยนะครับผมพี่น้อง ผมน่าจะได้เฮ็ดโอตั้งแต่กะดึกกะเช้าผมน่าจะได้ออกห้าโมงซุมื้อครับผมก็สิมาถ่ายคลิป บรรยากาศในการเลิกงานแล้วก็ไปหาย่างเล่นน้ำมันมั่งนี่เนี่ยให้พี่น้องได้เบิ่งกันแล้วก็ไปกิน กินข้าวแลงนำกันนะครับผมพี่น้อง เอาจังใดผมก็ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำได้นะครับผมเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม